สี่ วิธีปราบลูกกินยาก ข้อที่หนึ่ง มีเวลาคุณภาพกับลูก เพราะการที่ลูกได้เล่นสนุกกับคุณพ่อคุณแม่ จะทำให้เขามีความสุข และอยากมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรม โดยอาจเล่นสมมุติกับลูกในบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหาร หรือการใช้อุปกรณ์ในการกินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการเล่นพ่อครัว แม่ครัว หรือแม่ค้าขายอาหาร ขายผักผลไม้ หรือเล่นป้อนอาหารตุ๊กตาก็ได้นะคะ สอง ชวนลูกเข้าครัวร่วมเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆด้วยกัน เช่น การล้างผัก เด็ดผัก การช่วยคนส่วนผสม หรือชวนจัดจานอาหารของตนเอง จะทำให้เด็กเกิดความสนใจและอยากลองชิมผลงานของตนเอง สาม สร้างบรรยากาศมื้ออาหารที่สนุกและมีความสุข ผ่านการกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา และพูดคุยหรือลองชิมอาหารในจานของกันและกัน และข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย อย่าลืมชวนเด็กทดลองชิมอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กสามารถเลือกอาหารที่ตนเองชอบได้ หรือสามารถทานได้หลากหลายมากขึ้น และยังเป็นการกระตุ้นการอยากอาหารด้วยตนเองอีกด้วยนะคะ